เดี๋ยวผมจะพูดไปด้วยตัดไพ่ท่านี้ไปด้วยนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าความเร็วที่คุณเห็นนั้นเป็นความเร็วปกติ คุณอาจจะเคยเห็นคนตัดไพ่ท่านี้มาก่อน แต่คุณอาจจะไม่เคยเห็นคนที่ตัดไพ่ท่านี้ไปแล้วก็พูดไปด้วยอย่างผม นี่เป็นครั้งแรก What the hell happened to Sybil? What the hell happened to Sybil หรือเกิดบ้าอะไรขึ้นกับท่าตัดไพ่ไซบิลเป็นชื่อท่าตัดไพ่นะครับ เป็นชื่อท่าตัดไพ่ของ Brian Tudor Brian Tudor เป็นนักตัดไพ่ cardistry ระดับปรมาจารย์นะครับ ในวงการตัดไพ่จะรู้จักดีนะครับ เขาเป็นอาจารย์ของอาจารย์นะครับ คนที่ออกแบบท่าแพนโดล่ามีชื่อว่าแดนเดฟพี่น้องนะครับ Brian Tudor เป็นอาจารย์ของแดนเดฟอีกทีนะครับ character ของ Brian Tudor ในวงการจะรู้จักกันว่าเป็นคนดิบเถื่อนและหยาบคายนะครับ เป็นหนึ่งในนักตัดไพ่ที่ผมซาเวียชื่นชอบนะครับ ท่านี้เขาเป็นคนออกแบบนะครับ ชื่อท่าก็บ่งบอกบุคลิก character ของตัวเขาด้วยนะครับ เมื่อสมัยก่อนผมเคยสอนท่า Bad Habit นะครับ ท่าตัดไพ่นิสัยไม่ดีนะครับ นั่นก็เป็นท่าของ Brian Tudor อีกเช่นกันนะครับ ชื่อท่าที่เขาตั้งขึ้นสะท้อนตัวตนของนักตัดไพ่อย่างดีนะครับ เกิดบ้าอะไรขึ้นกับท่าตัดไพ่ไซบิลนะครับ นั่นเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยที่ผมแปลออกมาให้สละสลวยจริงๆ What the hell แปลได้หยาบคายกว่านั้นนะครับ แต่ว่าผมแปลให้มัน soft ลงหน่อยนะครับ มันเป็นท่าที่จัดได้ว่ายากในระดับต้นๆของโลกนะครับ ยากกว่าแพนดอร่านะครับ ถ้าคุณจะตัดท่านี้คุณจะต้องเรียนรู้เทคนิคพื้นฐาน อย่างน้อย 3 ท่านะครับ ซึ่งผมสอนไปหมดแล้วนะครับ อย่างแรกคือไซบิลแน่นอนคุณต้องมีนะครับ เพราะว่าชื่อท่านี้คือ What the hell happened to Sybil นะครับ เกิดบ้าอะไรขึ้นกับท่าตัดไพ่ไซบิลนะครับ คือไซบิลเวอร์ชั่นยุ่งเหยิง สับสนวุ่นวาย รวดเร็วนะครับ และบ้าคลั่งนั่นเองนะครับ อย่างที่ 2 คือท่า One Hand Revolution นะครับ คือการทำท่า Revolution ขณะที่อยู่ในไซบิลนะครับ อย่างที่ 3 คือ Bad Habit นะครับ ก็คือท่าตัดไพ่ย่อยของ Brian Tudor นั่นเองครับ ถ้าใครเรียนรู้เทคนิคตัดไพ่3ท่านี้แล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะเรียนท่านี้ได้อย่างไม่ยากนักนะครับ ก่อนอื่นที่จะเรียนผมจะแนะนำไพ่ที่เหมาะสมสำหรับการตัด ท่ายากมหาโหดท่านี้นะครับ อย่างแรกคือ Bicycle นะครับ ทุกคนรู้จักกันดี เป็นไพ่ที่ใช้ เล่นมายากลระยะใกล้หรือบนเวทีก็ตามนะครับ เป็นไพ่ที่สามารถเอามาตัดท่านี้ได้นะครับ ผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันอ่อนนะครับ ต้องเป็นระดับสูงจริงๆ หรือว่ามืออาชีพแล้วนะครับ ตัดจนคล่องแล้วนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าท่านี้ต้องตัด ซอยย่อยๆหลายหนหลายครั้งนะครับ ถ้าไพ่อ่อนๆเนี่ยโอกาสที่จะร่วงหล่นง่ายมากนะครับ แต่ใช้ตัดได้นะครับ เห็นไหมตัดได้นะครับ อย่างที่2นะครับคือ Tally Ho นะครับ Tally Ho เป็นไพ่ที่เนื้อแข็งกว่า Bicycle นะครับ เหมาะสมกับการตัดท่านี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ แนะนำ Tally Ho นะครับสำหรับมือใหม่หรือมืออาชีพคล่องแล้วก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่3คือ Aladdin นะครับ Aladdin เป็นไพ่ที่เนื้อแข็งแข็งมากๆนะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ แข็งกว่า Tally Ho เสียอีกนะครับ ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ ท่านี้ตัดแล้วโอกาสหล่นยากมากนะครับ แต่ว่ามันจะมีความหนัก กว่า 2 ยี่ห้อนี้นะครับ น้ำหนักจะเยอะนะครับความแข็งของมันก็แลกมาซึ่งน้ำหนักนะครับ หนักกว่ายังเห็นได้ชัดเลยนะครับ52 ใบถือเนี่ยรู้สึกหนักกว่าเลย ทั้ง 3 ยี่ห้อนี้ ผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วสำหรับท่านที่ยังไม่มีไพ่นะครับ เป็นร้านจาก Lazada หรือ Shopee ก็ตามที่ผมหาได้นะครับ คลิกเดียวถึงสินค้าแล้วก็ สั่ง เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ ว่าเป็นของแท้นะครับ ถ้าใครยังมีไพ่ก็ลองสั่งดูส่วนใครมีไพ่1ใน3ยี่ห้อนี้แล้วนะครับ ไปเรียนท่านี้กันได้เลยครับ ผมจะสอนด้วย Tally Ho นะครับไพ่3ยี่ห้อที่ผมแนะนำนะครับ Bicycle Tally Ho Aladdin นะครับ ต่างก็ตัดท่านี้ได้ทั้งสิ้นนะครับ What the hell happened to Sybil นะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมแนะนำเป็น Tally Ho นะครับ ด้วย น้ำหนักขนาดแล้วก็ความแข็งของตัวไพ่นะครับ พอเหมาะพอดีนะครับ ตัดง่ายสำหรับมือใหม่นะครับ เริ่มต้นด้วย C grip แบบ Sybil Form นะครับ แบ่งไพ่ออกมาเป็น 3 กองย่อยนะครับ นิ้วชี้แบ่งด้านบนออกมานะครับ เป็น 4 กองนะครับ สังเกตว่ากองที่2นะครับ จะหนา กว่ากองอื่นนะครับ เพราะว่าเราจะต้องตัดออกมา จากกองที่2เนี่ยหลายด้านหลายหนนะครับ ดังนั้น ตัดให้หนาสักหน่อยนะครับ กองที่2นะครับ จะเป็นการง่าย ใช้มือ ซ้ายนะครับ นิ้วกลางแล้วก็นิ้วโป้งนะครับ หยิบกองที่2ออกมานะครับ เอามาไว้นะครับที่3นิ้วของมือขวานะครับ หมุนนะครับ2นิ้วนี้นะครับ หยิบมานะครับ วางทับลงไป กองล่างสุดนะครับ แบ่งออกมาไม่ต้องเยอะนะครับ แบ่งออกมานิดเดียวเพราะว่าเราต้องแบ่งหลายรอบนะครับ repeat action เหมือนเดิมนะครับ นี่คือท่าไซบิลนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่รวมลงไปนะครับ perform revolution cut นะครับ one hand revolution cut ลงไปรวมกับกองล่างนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ก่อนที่ complete revolution ข้างล่างนะครับ ให้นิ้วชี้แบ่งไพ่ด้านบนออกมานะครับ นิ้วชี้มือซ้ายนะครับ ที่เป็นจุดหมุนของกองนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นนิ้วโป้งนะครับ นิ้วชี้มือขวานะครับ ที่จับกองบนสุดนะครับ เปลี่ยนเป็นนิ้วกลางนะครับ perform bad habit นะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ นี่คือเฟส1นะครับ เฟส2ทำซ้ำ เหมือนเมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมไปด้านบนนะครับ ตัดออกมานะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ perform one hand revolution นะครับ ตัด bad habit นะครับ ลงไปด้านล่างนะครับ จังหวะนี้นะครับ นิ้วโป้งนะครับ เปลี่ยน จากจุดหมุนนะครับ นิ้วโป้งเป็นนิ้วชี้นะครับ ใช้2นิ้วนี้นะครับ จับ ไพ่กองบนสุดนะครับ และนิ้วโป้งกับนิ้วชี้มือขวานะครับ จับกองที่เป็นจุดหมุน หยิบออกมาจากนิ้วชี้มือซ้ายนะครับ มามือนี้นะครับที่มี2กองนะครับ perform revolution cut นะครับ วางกองนี้ลงไปนะครับ perform revolution cut เป็นอันเสร็จพิธี What the hell happened to Sybil อย่างที่ผมบอกไว้ในตอนแรก ถ้าใครมีพื้นฐาน 3 ท่าคือ Sybil One Hand Revolution และ Bad Habit นะครับ ท่านี้ไม่ได้ยากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ point จุดสำคัญมันอยู่ที่ความเร็วนะครับ คุณต้องตัดให้เร็ว ตัดให้สับสน และตัดให้ถูกต้องและไม่หล่นด้วยนะครับ ตัดให้รอดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ความยากมันอยู่ตรงนี้นะครับ ความยากไม่ได้อยู่ตรง กระบวนการ routine ของท่านะครับ แต่ความยากคือคุณจะต้องใส่ speed เข้าไปนะครับ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ เพราะชื่อท่ามันบอกว่า เกิดบ้าอะไรขึ้นกับท่าตัดไพ่ไซบิลนะครับ ตัวเอกลักษณ์นะครับของท่ามันนะครับ มันจะต้อง มีนิยามที่ตรงกันสอดคล้องกับชื่อท่านะครับ คือต้องเร็วต้องสับสนวุ่นวายนะครับ ต้องดูบ้าคลั่งครับนั่นคือปรัชญานะครับของท่า What the hell happened to Sybil ถ้าคุณตัดไพ่ท่านี้ได้นะครับท่าอื่นในโลกนี้ก็ ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไปนะครับ ผมขอรับรองและยืนยันนะ